สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะของงวดก่อนนะคะ เม็ดเดียวนะคะแอดมินก็ให้เข้านะคะเม็ดเดียวนะคะอันนี้คือสรุปนะคะพี่น้อง สรุปนะคะแอดมินให้รูด แปดกับสี่นะคะแอดมินชอบแปดแต่ว่าจับสี่มารูดนะคะได้เฮเลยนะคะดวงแท้ๆพี่น้องดวงอิลีอิลอนะคะสามหกนี้ก็หลุดไปนะคะตัววิ่งสามมานะคะ เก้าสี่นะคะเข้าตัวเน้นตัวชอบเลยนะคะ สี่ห้านะคะก็เข้านะคะสี่ห้านะคะได้เฮกันนะคะ สรุปแล้วนะคะได้เฮบนล่างนะคะก็ยินดีกับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะคะที่ได้แนวทางไปนะคะ โอเคนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะคะเราก็มารับชมนะคะ ของวันนี้กันต่อเลยจ้า สำหรับวันนี้นะคะสายวิ่งนะคะก็จะมี สอง สี่ สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์นะคะ เม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวแอดมิน ให้ อ่า เป็นสามนะคะ สามกับสี่นะคะยังไงสี่ก็ต้องมาอีกรอบนะคะพี่น้อง แต่แอดมินขอจับสามนะคะก็จะมีสามศูนย์นะคะ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น สามหนึ่ง สามเก้า สามสอง สามสี่ อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น สามห้านะคะ จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า
Empat tujuh yang yang saya di sini empat setengah, dua enam empat setengah. Kalau ambil itu
สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า